หากสไตล์ยิงเวทไกลๆไม่ใช่แนวของคุณนะครับ หากสไตล์ของคุณคือการโยนระเบิดควัน พุ่งเข้าไปตุยหลังศัตรูแล้วก็ฟันอย่างโหดเหี้ยม วาร์ปสังหารศัตรูรอบๆอย่างรวดเร็ว หรือเป็นการแยกร่างออกมาจำนวนมากแล้ว spam skill อย่างไม่หยุด นี่คือทางเลือกของคุณครับผมกับ Scout ใน Tree of Savior M นะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบอีกครั้งกับ Showy หมีจอมขี้เกียจนะครับ ต่อเนื่องกับซีรีส์แนะนำคลาสในเกม Tree of Savior M ในคลิปที่ สอง วันนี้เราจะพามารู้จักกับ Scout จอมโจรนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่เคยเล่น Tree of Savior พี ซี มาก่อนอาจจะไม่คุ้นชิน อ้าว Scout มันเคยอยู่ในสายธนูไม่ใช่เหรอ แปลว่าคุณน่าจะเป็นผู้เล่นที่เก่ามากๆเลยครับผม Tree of Savior นั้นมีการแยกสายอาชีพตัว Scout ออกมาจากตัวธนูเนี่ยตอนปี สองพันสิบเก้า ครับ หรือก็คือประมาณ หกถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมาแล้วนะครับ เพื่อแยกอาวุธธนูกับมีดออกจากกันนะฮะ นั่นทำให้ตอนนี้ Scout กลายเป็นอาชีพหลักอย่างเต็มตัวที่ใช้มีดเป็นอาวุธหลัก และปืนพกเป็นอาวุธรอง แต่น่าเสียดายนะครับที่เกมนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เห็นปืนพกเป็นอาวุธรองมากนัก ผมว่าเขาอาจจะเก็บเอาไว้เป็นรวมคลาสหลักของปืนพกแบบเน้นๆเลยก็ได้นะฮะ ก็มีแววเป็นไปได้อยู่นะครับ จากนั้น Scout ในเกมนี้เนี่ยเราจะเห็นแต่สายมีดเป็นหลักเลยนั่นเอง ซึ่งทำให้ผู้เล่นทั่วไปเข้าใจง่ายมากๆว่านี่คือสายจอมโจรเน้นลอบเร้นลอบฆ่านะครับ เด่นทางด้าน status หลบหลีกนั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่ามีคลาสอะไรบ้างนะครับ ระบบ skill เกมนี้นั้นไม่จำเป็นต้องปลดล็อกอะไรใดๆครับผม เมื่อคุณเปลี่ยนอาชีพมานะครับ คุณจะได้ครบทุก skill ในช่องมาใช้งานทันทีเลยนั่นเองนะฮะสิ่งที่เราทำได้เกี่ยวกับ skill นั้นก็คือไปที่หน้า skill เพื่อทำการอัปเกรดความสามารถพิเศษ หรือผมจะเรียกต่อไปนี้แทนว่า Talent นะครับ เมื่อคุณอัพ Talent skill ของคุณจะมีเพิ่มความสามารถพิเศษต่างๆขึ้นมา อย่างเช่น damage เพิ่มขึ้น ปลดล็อกความสามารถใหม่ๆ อย่างเช่นจาก skill เดิมเนี่ยทำให้อาจจะติดสถานะเพิ่มเติม รัศมีกว้างขึ้น ไล่ซ้ำได้สองรอบอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งการอัปเกรด Talent นั้นจะต้องใช้หิน Tear Stone ซึ่งตรงนี้เองที่เราจะต้องไปฟาร์มหาจากดัน skill นั่นเอง บาง Talent นั้นเราจะรู้สึกว่ามันมีกรอบสีเด่นเป็นพิเศษ ผมจะเรียก Talent พวกนี้ว่า Talent กรอบทองนะครับ Talent กรอบทองเนี่ยมักจะมาพร้อมกับความสามารถที่เปลี่ยนรูปแบบ skill ไปอย่างสิ้นเชิงจนเหมือนเป็น skill ใหม่เลยก็ว่าได้นะครับ อาจจะมีเพิ่มเอฟเฟกต์ใหม่ตระการตาเปลี่ยนธาตุหรือว่าเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีนับว่าเป็น talent สำคัญที่เราควรจะรีบอัพให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพื่อทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะครับผม เริ่มกันที่ Basic Class อย่าง Scout ก่อนเลยครับ ตรงนี้ต้องบอกตามตรงว่า Scout เป็นคลาสที่ลำบากที่สุดใน Basic Class ทุกคลาสนะครับ เพราะว่า Basic Scout นั้นผมโหวตให้หน่อมที่สุดในทุกสายนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้แปลว่า Scout แย่ที่สุดในทุกสายนะครับ เพราะว่าผมบอกแค่ว่า Basic แย่ แต่คลาสพัฒนาอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับ เหตุผลเลยก็คือ Scout เนี่ย skill ส่วนใหญ่เป็นเป้าเดี่ยวเท่านั้นเลย ซึ่งแปลว่าการเก็บเลเวลเนี่ย เราจะต้องพุ่งไปนั่งทิมมอนทีละตัว สอง ตัว สอง ตัว ในขณะที่คลาสอื่นเนี่ยมี skill หมู่กันใช้โบ้มบ้ามตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ ก็เลยจะรู้สึกขัดใจนิดหนึ่งเนาะ แต่ไม่ต้องห่วงครับ ถ้าเกิดคุณทนเก็บเวลไปจนถึงเลเวลสิบแล้วเปลี่ยนอาชีพได้เนี่ยภาพจะเปลี่ยนเป็นอีกแบบหนึ่งเลยทันที นะฮะ จุดเด่นที่สุดของ Scout เลยนั้นก็คือการทำค่า status หลบหลีกที่ง่ายดายกว่าคลาสอื่นๆนะครับ เพราะว่ามีโบนัสติดตัวมาให้จาก talent เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะกว่าคลาสอื่นนะครับ นั่นเลยทำให้ค่าหลบหลีกเนี่ยเป็น status ที่ช่วยให้ Scout เอาตัวรอดในสนามรบได้ดี จึงจัดเป็นตัว damage ที่ค่อนข้างจะยืนไหว แต่เหมือนกับเกมอื่นๆ หลายๆเกมครับ ที่เวลาตัวละครเราโดนลุมเยอะๆเนี่ยค่าหลบหลีกจะโดน debuff หรือโดนหารทำให้หลบหลีกศัตรูมาโดนลุมได้ยากนิดหน่อย แต่ถ้าหนึ่งหนึ่งแล้วตัวเราหลบเยอะๆพริ้วๆแล้วก็บอกเลยครับว่า ถ้าอีกฝ่ายไม่ได้ทำของมาแก้ทางเราเนี่ยเหนื่อยแน่นอนในการจัดการเรานะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับว่ามี skill อะไรบ้าง skill ที่หนึ่งของเราก็คือการพุ่งเข้าโจมตีครับ sliding stab พุ่งเข้าใส่ศัตรูพร้อมกับปาดทำ damage อย่างรวดเร็ว ตาม combo ด้วย Dagger Slash ครับ ฟันซ้ำอีก สอง ที combo นี้รวดเร็วมากครับ และ cooldown แค่ หก วิเท่านั้น skill ที่ สอง ครับผม Impale Dagger พุ่งไปหา หนึ่ง เป้าหมาย แล้วก็จิ้มย้ำๆเก้าที สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ต่อ หนึ่งฮิตจริงอยู่ครับที่ว่าท่านี้พุ่งไปหาหนึ่งเป้าหมาย แต่ถ้าเกิดศัตรูตรงนั้นยืนอยู่หลายเป้าก็จะโดนแทงไปพร้อมๆกันเลยนั่นเอง น่าเสียดายที่ว่าขาตายไปนิดตอนจังหวะแทงย้ำๆๆๆๆเนี่ยเลยทำให้เสียจังหวะได้ แล้วมักจะโดนสวนถ้าเกิดทีมเราพลาดครับ skill ที่ สาม ครับผม Marking ทำการมีดปาดไปด้านหน้าทำ damage พร้อมทำให้ศัตรูติด debuff อ่อนแอ critical ลดต้าน cri ลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งจะช่วยให้ cri damage ของเราเนี่ยแรงขึ้นนะครับ ซึ่งแปลว่าต้นเกมเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่ เพราะว่าการทำ status critical ต้นเกมเนี่ยค่อนข้างยากมากๆ ส่วนท้ายเกมนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่า debuff นี้ฟังดูมีประโยชน์มากก็จริง แต่ Basic Scout กลับไม่มีท่าปิดเกมที่ดีพอ เลยทำให้เหมือนมันไปอยู่ผิดที่ผิดทางไปหมดเลยนะครับผม น่าเสียดาย skill ที่ สี่ ครับผม Smoke Screen หรือระเบิดควันนั่นเอง โยนระเบิดควันลงพื้นครับผม เพื่อทำให้ศัตรูโดยรอบนั้นโดนลดค่าแม่นยำและหลบหลีกลงอย่างละ สามสิบเปอร์เซ็นต์และถ้าเกิดมันพยายามตีเราแล้วติด miss เนี่ยจะติด debuff ลื่นล้ม ซึ่งทำให้การใช้ skill นั้นชะงักไปชั่วขณะ ค่อนข้างป่วนมากๆใน พี วี พี เลยนะครับผม เรียกว่าเป็น skill ดีเพียง skill เดียวของ Basic Scout เลยก็ว่าได้ที่ทำให้มันไม่ลำบากจนเกินไปนักนะครับในการเก็บเลเวลช่วงแรกๆ และ skill สุดท้ายครับผม Dagger Finish นะฮะ จะเป็นการทิ่มศัตรูอย่างรุนแรง สี่ร้ ร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเกิดสังหารศัตรูได้นั้นก็จะได้ทำการ buff เพิ่มแม่นยำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นาน สิบ วินาที ตรงนี้เนี่ยแอบหวังผลได้อยู่ แต่ว่าถ้าเกิดเจอกับบอสที่ไม่มีการเสกลูกน้องเนี่ย buff แม่นก็ไม่ได้ใช้นะครับ ก็เลยมองว่าเป็น skill ทิมเฉยๆ แค่นั้นเลยก็ได้นะฮะ นี่แหละครับ basic Scout ไม่แนะนำให้อยู่นานหรือไม่แนะนำให้เล่นยาวจน rank หกแต่อย่างใดนะครับ รีบเปลี่ยนคลาสดีกว่าเนาะ มาต่อกันที่สายที่สองอย่าง Rogue นะครับผม Rogue เนี่ยจุดเด่นหลักๆจะอยู่ที่การโฟกัส damage หนึ่งเป้าหมายแล้ว combo อย่างรวดเร็วเลยนะครับ ทุก skill ของ Rogue เนี่ยจำนวนเป้าจะน้อยมาก จึงไม่ค่อยเหมาะกับการเก็บเลเวลสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ทางด้านการเจอบอสหรือ พี วี พี นั้นนะครับ Rogue จะ เรียกว่าปิดงานได้อย่างรวดเร็วเลยก็ว่าได้ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า skill ของ Rogue เนี่ยทำไมถึงจัดจ้านทางด้านนี้กันนะครับ เริ่มกันที่ท่าแรกเลย double slash อีกแล้วนะครับ ท่านี้เรียกว่าหากินของทุกสายนะฮะ ท่าที่สองครับ Dagger Thrust นะครับ จะเป็นการแทงซ้ำทำ damage อย่างรวดเร็ว เมื่อใช้ต่อจากอันแรกก็เหมือนเป็นการทิ่มแทงสามทีอย่างต่อเนื่อง เรียกว่าไวมากๆเลยก็ว่าได้นะครับผม skill ที่สองครับผม เหมือนกับ Scout เลย Impale Dagger นะครับ หลายๆคลาสจะมีการใช้ skill ซ้ำกัน ซึ่งถ้าเกิดมีการอัพ Talent ก็จะเสริม skill ของทั้งสองคลาสด้วยเลย ทำให้มีโอกาสที่เราสามารถอัปเกรด skill เหล่านั้นได้เหมือนกระจายไปอยู่หลายๆคลาสนะครับ ประมาณนั้น skill ที่สามครับผม Backstab นะครับ skill หากินของ Rogue เลยก็ว่าได้ครับ เป็นการ warp เข้าไปด้านหลังศัตรูแล้วก็จิ้มทันทีทำ damage สามร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่พอครับผม talent มีอัปเกรด damage อีกเพียบเลย อันนี้ถ้าเกิดจิ้มใส่ศัตรูติดเลือดออกติดเลือดแตกระเบิดอีก ห้าสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตรงนี้ครับผมแรงขึ้นอีก แต่ถ้าเกิดศัตรูติดสถานะ Fear เรียกว่าเสริมเต็มไปหมดเลยนะครับ skill ที่สี่ปามีดนะครับผม สี่ร้อยหกสิบสามเปอร์เซ็นต์ ชิ่งสามเป้าหมายกดได้สองรอบนะครับ เป็น skill ระยะไกลเพียง skill เดียวของ Rogue แล้วก็เป็น skill หมู่เพียง skill เดียวของ Rogue เหมือนกันที่พอจะใช้งานได้นะฮะ skill สุดท้ายครับผม Mutilate หรือ Mangle นะครับ จะเป็นการฟันไปด้านหน้าต่อเนื่อง แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แปด ครั้งต่อเนื่อง ท่านี้ก็ค่อนข้างแรงเหมือนกัน มักจะเป็นท่า combo ที่ดีต่อจากตอน Backstab เข้าไปหานะครับ combo ก็จะประมาณนี้เลย ปามีดเปิดไปก่อน backstab warp เข้าแล้วก็ฟัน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 ทิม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 แทงแทงแทง แล้วด้วย cooldown ที่สั้นมากของ Rogue ครับ มันก็จะวน cooldown จบของมันเองอย่างเงี้ย loop ไปเรื่อยๆซ้ำๆย้ำๆทำให้ Rogue ตีบอสตายไวมากๆเลย เรียกว่า damage จ่ายต่อเนื่องไม่มีสะดุดหยุดสายน้ำเชี่ยวนั่นเอง ส่วน พี วี พี ครับ ขอแค่ warp เข้าหลังไปตุ๋ยอีกฝ่ายตายหนึ่งตัวเนี่ยก็ได้เปรียบมากแล้ว แต่ถ้าตุ๋ยแท้งแล้วก็ภาพมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยนะฮะ พอนึกตามออกใช่ไหม เอาละครับ ไปดูสายที่สองกันนะก็คือ Assassin นั่นเองครับผม เช่นเดียวกับ Assassin ในเกมอื่นๆนะครับ ก็จะเป็นมือสังหารที่เน้นการ combo จบศัตรูภายในหนึ่งเซตอย่างรวดเร็วนะครับ skill ของ Assassin นั้นว่องไวมากๆ และ burst ไวมากๆ damage ตอนหนึ่ง combo เนี่ยจะเยอะกว่า Rogue นะครับ แต่ข้อเสียก็คือ cooldown ก็นานกว่าเช่นกัน ดังนั้น Assassin เนี่ยจะเหมาะกับการหามอนเป็นกลุ่มรวบแล้วจัดการทีละเซตไปเรื่อยๆ แล้วก็ย้ายกลุ่มมอนนะครับ แอส skill หมู่จะเยอะกว่านะฮะ เอาล่ะ ทีนี้มาดู skill ของ Assassin กันนะผม Dagger Slash มีทุกสายจริงๆครับผมสำหรับ Scout ส่วน skill ที่ สอง ครับผม Impale Dagger ตรงนี้เนี่ยอาจจะดูเหมือนซ้ำกับคลาสอื่นๆอีกแล้ว แต่ไม่ต้องห่วงครับผม เพราะเราสามารถอัปเกรด skill ให้กลายเป็น Instant Accel ได้ ที่จะเป็นการพุ่งปาดศัตรูทุกตัวในทางผ่านทำ damage อย่างรวดเร็วนะครับผมท่านี้เนี่ยทำ damage ได้ แต่ว่าใช้หลักๆ เพื่อประกอบกับการเก็บเลเวลหรือพุ่งเข้าหาศัตรูมากกว่า damage เป็นของแถมนะครับ ท่าที่สามครับผมเป็น combo นะฮะเริ่มจากการกระโดดมุดดินเพื่อหลบความเสียหายนะครับ ตอนแรกจะยังไม่สามารถทำการขยับได้นะฮะแต่ถ้าเกิดเราอัพ talent ตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถขยับได้แล้วก็เป็นหลุมทรายดูดดูดศัตรูรอบๆเข้ามาหาด้วย ซึ่งจะ combo กับ skill ต่อเนื่องของเราครับ นั่นก็คือ Sandstorm Art อันนี้นั่นเองนะฮะกระโดดขึ้นมาฟัน สี่ ครั้งต่อเนื่อง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สี่ ครั้ง แต่ถ้าบวกกับการอัปเกรดกรอบทองครับผมเพิ่ม damage หมู่อีก ห้าร้อยสามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าจับคู่กับทรายดูดที่อัพมาก่อนหน้านั้น ก็จะกลายเป็น combo สังหารหมู่รอบตัวเลยครับผม วิธีเล่นแอดก็คือจะเป็นการพุ่งเข้าไปกลางดงศัตรูด้วยท่า Instant Accel จากนั้นกระโดดมุดดินหนีรวบศัตรูเข้ามา แล้วโดดขึ้นมาฟันเคลียร์หมดกองเลยนะครับ เป็น combo ที่เอาไว้เคลียร์ dungeon ทีละกองทีละกองได้ดีมากๆเลย skill ที่ สี่ ครับผม Piercing Heart หรือแทงหัวใจ ท่านี้นั้น cooldown แปด วิ แต่ทำ damage บ้าบอมากครับผม เจ็ดร้อยเก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เจาะป้องกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทงโดนท่านี้เข้าไปก็ล้มนะครับ นี่คือท่าที่แรงมากๆของ Assassin และเป็นตัวที่ทำให้ Ass เป็นตัวที่ Burst Damage แรงมากๆ อันดับต้นๆในเกม น่าเสียดายที่ว่าท่าอื่นของ Ass เนี่ยไม่ได้ cooldown สั้นแบบท่านี้นะครับ แต่ท่านี้เนี่ยเรียกว่าท่าเดียวโดนเข้าไปมีร้องเลยถ้าเกิดติด cri นะฮะ ท่าสุดท้ายครับผม Annihilation จะเป็นการ warp แล้ว teleport โจมตีรอบๆอย่างรวดเร็ว ด้วยความเร็วดุจพายุเลยนะครับ น่าเสียดายที่ทำ damage แค่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ cooldown นานถึง สิบสอง วินาที ข้อดีอย่างเดียวของท่านี้คือในระหว่างที่เราใช้ warp ฟันชึบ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 เนี่ยเราเป็นอมตะ ดังนั้นจึงสามารถใช้ได้ทั้งการทำ damage แล้วก็หลบหลีกไปพร้อมๆกันเลยนั่นเองนะครับ เรียกว่าคล่องตัวมากๆ ไม่ค่อยเน้น damage มาต่อกันที่สายสุดท้ายของ Scout นั่นก็คือชิโนบินั่นเองนะครับชิโนบิใน Tree of Savior M เนี่ยจะเป็นสไตล์นินจาคาถานะครับที่ใช้เวทพลังธาตุดินน้ำลมไฟในการจัดการกับศัตรูนะฮะ เรียกว่าถ้าเกิดใครชอบเบียวความเป็นนินจาเนี่ยถ้าวิ่งก็กินขาดแล้วครับเพราะวิ่งแบบนินจาเลยนะอ่า ส่วนทางด้าน skill โจมตีเนี่ย skill ของชิโนบิจะเป็น skill การโจมตีหมู่เป็นวงกว้างด้วยคาถาธาตุหลายๆรูปแบบนั่นเองนะครับ เรียกว่าสะใจออกมากๆ เก็บเลเวลไวมากๆ เพราะ skill เป็นระยะไกลซะส่วนใหญ่ตีปกติก็เป็นปาดาวกระจายระยะไกลแล้วนะครับ เรียกว่าสลัดภาพโจรมีดระยะใกล้ได้เลยชิโนบิคุณจะกลายเป็นโจรปาดาวระยะไกลอย่างเต็มตัวท่าก็ระยะไกลหมดเลย เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ มี skill อะไรกันบ้าง ขอเริ่มจาก skill สุดท้ายนะครับสำหรับชิโนบิบุนเชนโนจุสึหรือ skill แยกร่างนั่นเอง จะเป็นการอัญเชิญแยกร่างเงาของเราออกมาหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งตัวตัวร่างเงานั้นจะเป็นการ Copy skill ที่เราใช้ทำ damage ครึ่งหนึ่งของเรา เรียกว่าเหมือนตัวเราแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ เพราะว่าเราทำอะไรร่างแยกก็ใช้ skill ด้วยนะฮะ เนี่ยสี่ท่าข้างบนเนี่ยครับ เราใช้ท่าอะไรร่างแยกก็ใช้ตามประมาณนี้เลย skill แรกของเราครับผม Dagger Slash อ้าว เหมือนกับคลาสอื่นอีกแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ เมื่อเราเล่นชิโนบิ skill นี้สามารถอัปเกรดได้ครับ เป็นคาถาตัดวายุนะฮะทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สองครั้ง อ้าวทำไมมันเบาลงล่ะ เนี่ย Dagger Slash ปกติ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สองที พอมากลายเป็นคาถาตัดวายุมันเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สองที ไม่ต้องตกใจครับผม คาถาตัดวายุสามารถอัปเกรดด้วยกรอบทองตรงนี้ได้ ซึ่งจะทำให้เกิดคลื่นวายุปาดไปด้านหน้าทำ damage อีก สามร้อยห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ damage โดยรวมแรงขึ้นนั่นเอง แถมระยะก็ไกลขึ้นด้วยเพราะว่าเป็นคมมีดปาดไปด้านหน้านะครับ ถึงจะชื่อคาถาตัดวายุ แต่ skill นี้โจมตีธาตุดินนะครับ skill ที่สองคาถาดินระเบิด จะเป็นการวางระเบิดด้านหน้าทำ damage ธาตุไฟ สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ กดได้สองครั้งต่อเนื่อง ท่านี้จะเป็นท่าหลักๆในการระเบิดมอนหมู่ของเรานะครับผม มีอัพกรอบทองเพื่อให้มันระเบิดเป็นวงกว้างมากขึ้นและแรงขึ้นได้ด้วย จึงเป็น skill damage ที่สำคัญในช่วงท้ายเกมทั้งการตีมอนและตีบอสเลยครับผม skill สามครับผม คาถาปราณวาลีนั่นเอง จะเป็นการระเบิดน้ำพุ่งมาที่ใต้เท้าศัตรูนะครับทำ damage หนึ่งร้อยหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ กับศัตรูสูงสุด แปด เป้าหมาย ซึ่งระเบิดน้ำทำให้ damage เป็นหมู่ แต่ว่าถ้าเกิดศัตรู แปด เป้าหมายนั้นยืนซ้อนๆกันเนี่ย ระเบิดน้ำก็จะโดนของกันและกันจนซ้อนทับและแรงขึ้นมากๆเลยนั่นเองนะครับ อย่าตกใจว่าทำไม factor เบานะ แล้วตามด้วย combo ต่อหลังจากการใช้คาถาน้ำก็คือคาถาหุ่นกระบอก ซึ่งจะช่วยปัดการโจมตีที่เราได้รับ หนึ่ง ครั้งนั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็นท่าหลบหลีกฉุกเฉิน ส่วนวิชาสุดท้ายครับผมคาถาตัดสายฟ้านะครับ ยิงสายฟ้าชิ่งไปหาศัตรูสูงสุด เจ็ด เป้าหมายทำ damage สี่ร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับผม และมีโอกาสติดช็อตไฟฟ้าด้วย ความดีงามก็คือมันมี talent ที่อัพตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยก็คือ เมื่อศัตรูตายจากท่านี้จะโดนลด cooldown ลง ห้า วินาที แล้ว skill นี้ cooldown แค่ แปด วินาทีเท่านั้น ทำให้ช่วงต้นเกมครับ ถ้าเกิดท่าตัดสายฟ้าเนี่ย ฟาดโดนศัตรูแล้วตาย มันจะรี cooldown ตัวเองเรื่อยๆ จนใช้เก็บเลเวลได้ไวมากๆ ฟาร์มไวด้วยท่านี้ครับผม เวลา set auto ให้มันกดท่านี้ท่าเดียวได้เลย ถ้าการันตีว่าทีเดียวมอนตายเนี่ย มันจะ chain ไฟฟ้าไปเรื่อยๆเลยครับผม คำเตือน ระวัง mana หมดนะจ๊ะ และนี่ก็คือ skill ทั้งหมดของจอมโจร Scout นะครับผม ซึ่งในเซิร์ฟเวอร์ไทยผมเชื่อว่าน่าจะมีแค่เท่านี้นะฮะ แต่สำหรับเซิร์ฟเวอร์ต่างต่างประเทศที่ผมเล่นอยู่อย่างเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนั้นจะมีคลาสพัฒนาเพิ่มมาอีก สอง สายในอนาคตนะครับ เริ่มกันที่ Corsair Corsair หรือโจรสลัดนั่นเอง เป็นคลาสสไตล์ sup damage นะครับ ก็คือตัวคลาสเนี่ยมี skill โจมตีที่รุนแรงมากๆ อยู่ สอง ท่านะฮะ ก็คือ Hexen Dropper ที่แทงโจมตี เจ็ด ครั้งต่อเนื่อง ครั้งละ หนึ่งร้อยยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างว่องไวมากๆ กับ Quicken Death อันนี้จะเป็นการพกปืนพกยิง damage สองร้อยยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ หก ครั้งต่อเนื่อง แล้วค่อนข้างไกลด้วยเพราะเป็นปืนพกถูกไหมครับ แต่นอกจากเขาทำ damage ได้ดีแล้วเนี่ย เขายังมีความสามารถในการ sup damage ให้ปาร์ตี้ได้ด้วยด้วย skill นี้ครับผม ปักธงโจรสลัด Jolly Roger เพื่อเรียกกำลังสนับสนุนของเรือโจรสลัดมาช่วยยิงทำถล่มโจมตีและ buff status ต่างๆ ช่วยทั้งปาร์ตี้ให้แรงขึ้น ดังนั้นการมีคลาสนี้ในปาร์ตี้เนี่ย นอกจากที่ตัวเองจะแรงแล้ว ทั้งตี้ก็แรงขึ้นด้วยทางอ้อม เหมือนเป็นสไตล์ sup damage นั่นเอง ทำให้ Scout ค่อนข้างมีบทบาทในปาร์ตี้พอสมควรเลยครับ แล้วตามไปด้วยคลาสใหม่ล่าสุดอย่าง Clown นะครับ จอมโจรตัวตลก ผู้มีความสามารถในการโจมตีแบบยากที่จะคาดเดา ลักษณะ skill ของคลาสนี้นั้นจะเป็นการโยนมีดทิ้งไว้กับพื้นให้ศัตรูตายใจ ก่อนที่จะหยิบมีดเหล่านั้นเนี่ยมาปาซ้ำโจมตีศัตรูแบบที่เผลอ ดังนั้นเนี่ยตัว skill เราจะไม่เห็น factor damage มากมายนักนะครับ แต่ damage หลักๆของจริงมาจากมีดที่ตกพื้นคือ replica ตัวนี้ที่เวลาเราหยิบมาปาเนี่ย damage ต่อมีดจะอยู่ที่ สามร้อยหกเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นให้คิดไว้เสมอครับ เวลาที่ผมบอกว่า skill ไหนทิ้งมีดเอาไว้ที่พื้นกี่กี่เล่ม ตอนที่ตอนไหนไม่รู้นะครับ มีดที่พื้นมันเรามีโอกาสหยิบมาปาใส่ศัตรูทำ damage แถมอีก สามร้อยหกเปอร์เซ็นต์ ได้เรื่อยๆเลยนั่นเอง เดี๋ยวไปชมกันครับ skill ที่หนึ่งครับ Spinning Knife นะฮะทำ damage หนึ่งพัน กับ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ random นะครับ heal mana ให้เรากลับคืน หนึ่งถึงสองร้อย หน่วย เรียกว่านอกจากทำ damage ไม่พอ มีโอกาสเติม mana ด้วยนะ หลังจากทำ damage ไปแล้วเนี่ย จะเป็นการทิ้งมีดไว้ที่พื้นกับศัตรูหนึ่งเล่มนะครับ skill นี้กดได้สองรอบติดนั่นเอง skill นี้ครับ Climax นะฮะ จะเป็นการปามีดสี่เล่ม แล้วก็ drop ลงกับพื้น ทำ damage ต่อเล่ม ห้าร้อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แต่มีดที่ drop ลงพื้นเนี่ย จะเพิ่มไปอีก สองถึงสี่ เล่มเลยนั่นเอง แปลว่าถ้าเกิดศัตรูเผลอเมื่อไหร่อาจจะโดนมีดบินสี่เล่มเข้าหัวเฉาะรัวๆได้เลยนะครับ และ skill สุดท้ายครับ Fatal Roulette หมุนตัวปามีดรอบตัวทำ damage รอบตัวอย่างต่อเนื่องเลยครับ สามร้อยหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกครึ่งวินาน ห้า วินาที ท่านี้แรงมากๆ และเป็นวงกว้างซะด้วยสิ โดยจะทำการ teleport ไปหาศัตรูแล้วก็ warp ปามีดไปเรื่อยๆนะฮะ เรียกว่าเคลียร์มอนหมู่ดีมาก แต่ cooldown นานครับ สามสิบ วินาที โดยทุกๆหนึ่งวินาทีที่ปาท่านี้เนี่ยจะเป็นการโยนมีดทิ้งไว้ที่พื้นหนึ่งเล่ม ถ้ากดค้างเต็มๆห้าวินาทีเนี่ยท่านี้จะทิ้งมีดเอาไว้เยอะมากๆเลยครับ เรียกว่ารอโอกาสให้เราวิ่งเข้าไปหยิบปาหัวเฉาะศัตรูเพิ่มอีกได้เยอะเลยล่ะ และนี่คือทั้งหมดของ Scout ครับผม จอมโจรสายมีดที่มีทั้งการโจมตีระยะประชิดและระยะไกลนะครับ สไตล์การเล่นเนี่ยก็จะเป็นทั้งประชิดเข้าตัวศัตรู combo burst อย่างรวดเร็วเป็นหลักนะฮะ ส่วนถ้าเกิดเป็นชิโนบิหรือนินจาคาถาเนี่ยจะเน้นการสแปมเวทจากระยะไกลด้วยการแยกร่างแล้วก็รัวเวทเข้าใส่นะครับ ซึ่งข้อดีข้อเสียเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างกันไปแล้วแต่ละคลาส แต่จุดที่รวมๆกันก็คือเนื่องจาก Scout เนี่ยไม่ได้ตัวถึกเหมือนนักดาบ แต่ต้องเข้าประชิดเหมือนนักดาบ ในขณะที่ระยะไกลเนี่ยก็ไม่ได้วงกว้างเหมือนนักเวท แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่ช่วย support การป้องกันเหมือนนักเวท นอกจาก status ทางด้านหลบหลีกของตัวเอง Scout จึงต้องพึ่งพาการสวมใส่ของมากที่สุดในบรรดาทุกคลาสโดยรวม ถ้าแปลเป็นภาษาคนเล่นก็คือ pay to win ที่สุดครับ เพราะต้องเติมหนักที่สุดถึงจะให้ตัวเองยืนไหว แต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าตัวเองทำได้ไหวเนี่ย Scout เป็นคลาสที่แทบจะตีบอสดีที่สุดในเกมแล้วในช่วงท้ายเกมนะครับ ดังนั้น patch แรกๆเนี่ยคุณทำใจได้เลยว่า ถ้าคุณเล่นโจรเนี่ยคุณจะไม่ค่อยโดดเด่นเหมือนสายอื่น เพราะว่ากว่าเราจะเกิดหรือกว่าเราจะโตเนี่ยต้องใช้เวลาเล่นค่อนข้างเยอะครับผม ประมาณเดือนถึง สอง เดือนแรกเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นความเก่งของสายนี้สักเท่าไหร่ แต่ สอง เดือนผ่านไปเนี่ยถ้าให้แข่งตีบอสแบบบอสฟิลอย่างเงี้ยครับเรากินขาดแน่นอน ยิ่งถ้าเกิดมีตี้ support เรานะฮะบอกเลยว่า damage เราที่ หนึ่ง เพราะว่า skill เรา cooldown สั้นมากครับ เมื่อใดก็ตามที่เราสามารถหยิบ skill ผสมของหลาย ๆ คลาสมารวมกันได้เนี่ย ถ้าเรา cooldown หกวิแปดวิรัวๆเนี่ยกดแบบไม่มีหยุดเลย และ Scout ตีปกติได้ mana คืนเยอะมาก แทบจะเรียกว่าไม่มีปัญหา mana เลยครับ ต่อให้สแปมรัวขนาดนั้น นี่คือรีวิวโดยรวมของ Scout ครับผม เรียกว่าหากคุณรักที่จะตีบอสอย่างเดียว หรือมองหาคลาสที่มีความสามารถในการ พี วี พี ในอนาคตเนี่ย Scout จะตอบโจทย์มากๆนะฮะ แต่ต้องยอมรับนะครับว่า patch เกมเปิดมันจะดูหน่อมแนมที่สุด อันนี้ผมก็ต้องบอกกันตามตรง แต่ถ้าไม่เป็นไรคุณมองแผนระยะไกลเอาไว้ก็เดี๋ยวเจอกันครับผม นี่เป็นสายที่ผมเล็งว่าจะเล่นในเซิร์ฟเวอร์ไทยบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ถ้าไม่ผิดแผนอะไรนะ ประมาณนี้ ก็เท่านี้นะครับสำหรับรีวิวสาย Scout เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมารีวิวสายไหนก็รอติดตามชมกันได้เลย วันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับทุกท่าน ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีจ้า